แต่เดิมชาวบ้านหนองฮีเป็นคนเผ่าภูไท ตั้งถิ่นฐานอยู่เมืองอ่างคำ ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง จนกระทั่งได้มาตั้งรกราก ณ บริเวณที่ตั้งบ้านผักอีตู่หมู่ที่ 5 ตำบลหนองฮีในปัจจุบัน ซึ่งในคราวนั้นบรรพบุรุษตั้งชื่อเรียกหมู่บ้านว่า บ้านโพธิ์ชัย และอาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวเป็นระยะเวลายาวนานราว 40 ปี ต่อมาเกิดโรคอหิวาต์ระบาดขึ้นในหมู่บ้าน ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ที่เหลือจึงอพยพถิ่นฐานมาทางทิศตะวันออกห่างจากที่ตั้งบ้านเดิมประมาณ 10 กิโลเมตร ได้พบภูมิประเทศที่เหมาะสม มีหนองน้ำลักษณะยาวรีอยู่ตรงกลาง มีน้ำอุดมสมบูรณ์ตลอดปี จึงได้พร้อมกันตั้งรกรากถิ่นฐานในพื้นที่ดังกล่าว และตั้งชื่อหมู่บ้านว่า บ้านหนองฮี จากนั้นเมื่อมีจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น ปลูกบ้านเรือนแออัดเต็มพื้นที่ ชาวบ้านบางส่วนจึงขยับขยายไปปลูกบ้านเรือนอยู่ในบริเวณพื้นที่นา และขยายจำนวนบ้านเรือนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งกลายเป็นบ้านหนองฮีหมู่ 12 ในปัจจุบัน โดยมีนายเฉวง ด้วงโต้ด เป็นผู้ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเป็นคนแรก
สวัสดีครับ ผมนายชาติสยามสมบัติกำไล ผู้ใหญ่บ้านหนองฮีหมู่12 ซึ่งผม ดำรงตำแหน่ง ตั้งแต่ปี 2556 เป็นเวลา 8 ปีนะครับ บ้านหนองฮีหมู่12นะครับ มีประชากรทั้งหมด 266 ครัวเรือน บ้านหนองฮีหมู่12 มีวิสัยทัศน์การพัฒนาหมู่บ้านก็คือ หมู่บ้านนายู่คู่เศรษฐกิจพอเพียงครับ เพราะหมู่บ้านของเฮา ลงชีวิตแบบชาวเกษตรกรรม การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9มาปรับใช้ จึงเป็นหนทางสู้การมีชีวิต สิ่งแวดล้อม สังคมที่สมดุล นำไปสู่ความมั่นคงและยั่งยืนในชุมชนครับ ส่วนตัวกับผมเองก็มีวิสัยทัศน์ในการทำงาน ในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน โดยน้อมนำยุทธศาสตร์การทำงานของในหลวงมาปรับใช้ ก็คือเข้าใจเข้าถึง การพัฒนา การเข้าใจหมายความว่าแบบใด ก็หมายความว่ากับผมเองมีความเข้าใจบริบท ของชุมชน คน ตลอดจนสิ่งแวดล้อม ของบ้านหนองฮีเป็นอย่างดี เพราะว่าผมเกิดที่นี้โตอยู่นี้ ผมรู้ว่า เฮามีอย่างเด่นเฮามีอย่างด้อย โอกาสของบ้านเฮาอยู่หม้องใด อุปสรรคของการพัฒนาหมู่บ้าน อยู่ไส คืออีหยัง อย่างเช่นจุดเด่นของเฮาก็คือหมู่บ้านของเฮาแม้ตั้งบ้านที่หลัง แต่เป็นหมู่บ้านใหญ่มีพื้นที่มากที่สุดในตำบล มีประชากรมากที่สุด เฮามี กิจกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากในชุมชน ที่หลากหลาย มีการรวมกลุ่มประกอบอาชีพหลายกลุ่ม อย่างเช่นกลุ่มผู้เลี้ยงวัว กลุ่มปศุสัตว์พัฒนา กลุ่มนาข้าวแปลงใหญ่ กลุ่มเลี้ยงปลาตะเพียนขาว กลุ่มแม่บ้านอาสา และกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ เฮ็ดให้คนในชุมชนของเฮา มีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีมากที่สุดในตำบลหนองฮี ก็คือประมาณคนละ 70,000 กว่าบาทครับ การเข้าถึงก็คือผมสามารถเข้าถึงประชาชน ในหมู่บ้านหนองฮีมือสองทุกหลังคาเรือนนะครับ ผมได้รับความยอมรับและได้รับความไว้วางใจจากชาวบ้านในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเฮา ผมมีเครือข่ายการพัฒนาหมู่บ้านที่เข้มแข็ง มีคณะกรรมการหมู่บ้าน 25 คน แบ่งเป็น 7 ฝ่าย ก็คือ ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย ฝ่ายแผนพัฒนาหมู่บ้าน ฝ่ายสังคม ส่งเสริมเศรษฐกิจ ฝ่ายสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข ฝ่ายการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม และฝ่ายสวัสดิการ คณะกรรมการทุกฝ่ายมีความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองเป็นอย่างดี ครอบคลุมถึงการพัฒนาทุกมิติ ชุมชนจึงเป็นชุมชนที่เย็นเป็นสุขไร้ความขัดแย้ง และเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนในชุมชนของเราครับ การพัฒนาหมายถึงการพัฒนาบ้านหนองฮีเฮายึดถือหลักพื้นฐานของการพัฒนาแบบประชาธิปไตย ให้คนประชาชนทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมกัน แต่เรามาร่วมคิดร่วมตัดสินใจ ร่วมลงมือทำและร่วมกันรับผลประโยชน์ หากมีกิจกรรมใดโครงการใดที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเฮา ประชาชนทุกคนต้องรับรู้ข้อมูล ต้องผ่านเวทีประชาคม กิจกรรมพัฒนาที่เกิดขึ้น ต้องสอดคล้องกับปัญหาของความต้องการของคนในชุมชน และอยู่ในพื้นฐาน ทั้งนี้การเข้าใจเข้าถึงการพัฒนานำไปสู่เศรษฐกิจ ฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็ง ยั่งยืนต่อไปครับ ขอบคุณครับ